รู้สึกว่าหลังจากเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์จบไปเนี่ยแดเนียลเรดคลิฟไปแสดงหนังเรื่องไหนเจ้าห่วยแตกแทบทุกเรื่องอาถรรพ์เปล่าวะ สวัสดีครับผม Mr.Glass จากเพจคอเป็นหนังนะฮะสวัสดีเพื่อนๆชาวคอหนังทุกคนนะครับผมในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวหนังให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันอีกเช่นเคยนะฮะก็เป็นการรีวิวแบบบ้านๆสไตล์คอเป็นหนังกับผม Mr.Glass และในวันนี้ผมจะมารีวิวหนังเรื่อง Now You See Me 2 หรือชื่อภาษาไทยก็คืออาชญากรปล้นโลก 2 ต้องบอกว่าเป็นหนังภาคต่อที่คนรอดูกันเยอะมาก หลายๆคนก็อาจจะคาดหวังเกี่ยวกับหนังภาค 2 ภาคนี้กันเยอะเลยนะครับเหตุเป็นเพราะว่าภาคแรกเนี่ยโอ้โหทำออกมาได้อย่างสนุกมากๆ หนังมีความสดใหม่มีความสนุกสนานเฮฮาพลิกล็อกหักมุมเป็นการโชว์มายากลที่ดูแล้วอึ้งทึ่งเหนือความคาดหมายพอสมควรเลยนะครับสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะผมว่าโอ้โหผมว่าภาคแรกเนี่ยทำออกมาได้อย่างสนุกและสุดยอดจริงๆนะสำหรับภาคแรกใน You See Me 1เนี่ยเนื้อเรื่องของภาคนี้นะฮะเรื่องราว1ปีหลังจากเหตุการณ์ในภาพยนตร์ภาคที่แล้วนะฮะล่ากลุ่มจตุรอาชาหรือ The Four Horsemen ได้ร่วมกันชิงไหวพริบเอาชนะเจ้าหน้าที่ FBI ได้สำเร็จนะฮะรวมไปถึงยังได้รับเสียงชื่นชมและคำสรรเสริญจากเหล่าผู้คนมากมายถึงความเฉียวฉลาดของพวกเขาและคราวนี้พวกเขากลับมาแล้วนะครับกับการ tag team ร่วมมือกันทำภารกิจสุดยิ่งใหญ่เช่นเคยแต่คราวนี้เนี่ยจะต้องเจอศัตรูตัวฉกาจรายใหม่ที่มีฝีมือยอดเยี่ยมและทัดเทียมไม่แพ้กับพวกเขานะฮะก็คือดานิเอล เรดคลิฟนั่นเองนี่จึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นการปล้นครั้งใหญ่ที่ยิ่งใหญ่และอันตรายกว่าเดิมหลายเท่าตัวเลยนะครับเนื้อเรื่องของภาคนี้นะครับสำหรับ Now You See Me 2 นะฮะสำหรับความรู้สึกส่วนตัวหลังจากที่ดูหนังเรื่องนี้ย้ำว่าส่วนตัวจริงๆนะครับเฮ้ยตกใจก็โคตรอ่ะคือแบบดูหนังไป1ชั่วโมงเนี่ยบททำไมมันเหี้ยแบบนี้วะคือการเล่าเรื่องมันไม่สนุกเหมือนเดิมอ่ะมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ไหลลื่นหรือแบบดูแล้วมันไม่พิ้วเท่ากับหนังภาคแรกเลยอ่ะคือแบบดูๆไปชิบหายจนจะจบเรื่องอยู่แล้วแทบจะจับจุดเนื้อหาหรือว่าเนื้อเรื่องอะไรไม่ได้เลยในภาคนี้ที่บอกแบบนี้ไม่ใช่ดูไม่รู้เรื่องนะครับแต่ผมว่ามันมีปัญหาในการเล่าเรื่องหรือว่าแบบการดำเนินเรื่องอ่ะสำหรับภาคนี้ดูไปเนี่ยมันขัดแบบแปลกๆอ่ะดูแบบเหมือนจะรู้เรื่องนะฮะแต่ตามจริงเนี่ยมันคือแบบบทของหนังหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันงงๆนะฮะเฮ้ยมาถึงแม่งใส่เอาใส่เอาไม่ให้คนดูตั้งตัวเลยว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบหนังเนี่ยมันเหมือนแบบต่อจากภาคแรกเลยแล้วแบบคนที่เข้าไปดูเนี่ยโอ้โหแบบภาค1กับภาค2นี่มันเว้นมาหลายปีนะครับคนดูเนี่ยอาจจะจับจุดยากนิดนึงคือแบบเข้าไปลงปุ๊บมันใส่เอาใส่เอาใส่เอาเลยว่าแบบเนื้อเรื่องมันรัวเลยผมว่าถ้าดูต่อกันอาจจะเป็นอะไรที่รู้เรื่องนะแต่ถ้าแบบเว้นจากภาคแรกจากในโรงแล้วแบบมาดูภาค2ในโรงเนี่ยคงจะแบบกว่าจะจับจุดได้นี่คือมัน เฮียน่ะเล่ายังไงของมันว่าภาคนี้และอีกจุดนะครับที่ผมว่าทำได้ไม่สนุกและว้าวเท่าภาคแรกนะฮะอาจจะเป็นเรื่องการหักมุมและการโชว์ไมกลอะไรต่างๆนะที่ดูแล้วมันไม่ว้าวเหมือนกับภาคแรกอะมาภาคนี้เนี่ยคิดว่าจะมีมุกหรือว่า trick อะไรที่แบบดูแล้วแบบเท่แบบแสบๆเหมือนภาคแรกมายากลอะไรแปลกๆนะฮะแต่แทบจะไม่มีอะไรมาเซอร์ไพรส์ให้คนดูแบบ ดูแล้วแบบรู้สึกว้าวอะไรเลยมันดูแล้วแบบเดิมๆอ่ะชิบเป๋งแถมฉากท้ายเรื่องเนี่ยแม่งไม่พีคด้วยนะครับแบบมันแทนที่แบบจะพีคก็ทำให้คนดูตื่นเต้นอะไรไปกับเนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่ตื่นเต้นเลยไอ้เหี้ยมันมีความที่แบบเราดูไปเนี่ยมันอึดอัดทั้งเรื่องนะครับแล้วแบบโอ้โหโอ้โหโอ้โหแบบไอ้เหี้ยบทมันทำไมมันดูไม่ไหลลื่นดูแบบขัดๆอ่ะเฮ้ยโอ้โหเว้นมาหลายปีแม่งบทแม่งคิดได้แค่นี้หรือว่าแบบมันทำไมเดิมๆมันซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบกลายเป็นแบบมุกตื้อมุกตันไปเลยอ่ะมันก็น่าเหลือเชื่ออยู่เหมือนกันนะฮะไม่รู้ว่าใครเป็นเหมือนผมหรือเปล่าในเรื่องของนักแสดงนะครับพูดถึงนิดหน่อยนะฮะการมาของดานิเอล เรดคลิฟเนี่ยหลายๆคนสงสัยว่าหมอเนี่ยมีบทอะไรมาเติมเต็มทำให้หนังแบบดูเข้มข้นขึ้นหรือว่าทำให้หนังมันน่าดูขึ้นน่าสนุกขึ้นไหมผมบอกเลยนะว่าไอ้เหี้ยมึงมาทำไมว่ามาแค่นี้ในหนังอ่ะคือต้องบอกว่าบทของเขาเนี่ยไอ้เหี้ยแทนที่แบบบทเนี่ยจะดูแบบดูแล้วเป็นคนที่แบบโอ้โหมีความสัมพันธ์กับหนังนะฮะคือดูจนจบเนี่ยต้องบอกว่าเออมึงมาทำไมวะมาแค่นี้ยิ่งตอกย้ำกันเข้าไปอีกนะครับว่าเขาเนี่ยไปแสดงหนังเรื่องไหนแล้วแบบมีแต่คนด่านะโอ้โหว่าแบบไอ้เหี้ยเนี่ยมึงไปแสดงหนังนอกจากแฮร์รี่พอตเตอร์ไม่ได้เลยใช่ไหมคือไปแสดงเรื่องอื่นเนี่ยโอ้โหบทห่วยหรือว่าหนังทำให้หนังเขาห่วยไปเลยอ่ะพูดง่ายๆก็คือเหมือนเป็นอาถรรพ์เหมือนกันนะครับว่าดานิเอล เรดคลิฟเลิกเล่นแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วไปแสดงหนังเรื่องอื่นไม่เกิดสักทีนะฮะจากบทอื่นๆเนี่ยพอมาหนังเรื่องนี้มึงทำให้หนัง Now You See Me ภาค2เนี่ยแย่กันไปอีกโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นนะฮะแต่นักแสดงใหม่ผู้หญิงผมชอบนะคนนี้นะฮะลิซซี่แคปแลนมาแสดงแทนคนเก่าจำชื่อไม่ได้นะฮะต้องบอกว่าผู้หญิงคนนี้โอ้โหแซ่บกับคนเดิมนะฮะบอกว่าผ่านเลยส่วนคนอื่นๆก็มาตรฐานเดิมๆนะฮะบทเดิมๆไม่มีอะไรแปลกใหม่เลยไม่มีอะไรบทที่แบบเพิ่มเติมเลยคือมีอะไรจากภาคแรกภาค2เนี่ยยกมาเหมือนเดิมเลยเดิมๆเลยมันเป็นอะไรที่น่าผิดหวังอยู่พอสมควรนะสำหรับเนื้อเรื่องแล้วก็บทหนังบทแสดงบทนักแสดงผิดหวังไม่หมดเลยฉากอะไรต่างๆก็ดูแบบโอ้โหได้เงินจากภาคแรกมาเยอะมึงไม่ลงทุนอะไรพัฒนาขึ้นเลยเหรอวะก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับผมว่าเป็นหนังเข้าขั้นห่วยเลยนะครับสำหรับหนังภาคต่อนะที่ต้องบอกว่าโอ้โหเหี้ยคนลุ้นกันเยอะว่าหนังมันสนุกเท่าภาคแรกไหมโอ้โหสำหรับผมเนี่ย ส่ายหัวเลยฮะแต่ถ้าให้เทียบมาตรฐานของหนังเนี่ยเราอาจจะคาดหวังเกี่ยวกับตัวหนังมากเกินไปว่าหนังควรจะสนุกแบบภาคแรกแต่ถ้าให้แบบคิดเป็นกลางผมว่ามันยังดูแบบดูเพลินๆแล้วกันนะฮะแต่แบบผิดหวังกับการพัฒนาของตัวหนังและแบบน่าจะสนุกกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยมันพิการทางด้านบทและการนำเสนอไปหน่อยคือแบบการเล่าเรื่องมันแบบผิดหวังไปหน่อยซึ่งภาคแรกเนี่ยผมให้คะแนน 9.5 เกือบเต็มนะภาคนี้เอาไปเลยแล้วกัน5 เต็ม 10 นะถือว่าคะแนนหักดิบสัสๆเลยนะครับสำหรับหนังฟอร์มยักษ์ในปีนี้โอ้โหต้องบอกว่าเป็นหนังที่ผมไปดูในโรงแล้วให้คะแนนน้อยที่สุดแล้วนะครับสำหรับ 6-7 เดือนแรกเนี่ย มาถึงช่วงแตกประเด็นนะฮะช่วงนี้ไม่ควรฟังต่อนะฮะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูหนังนะฮะพูดคุยเล็กน้อยเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวหนังนิดนึงที่ผมชอบจริงๆในเรื่องเนี่ยที่ดูแล้วมันสนุกขึ้นมาได้ก็คงจะเป็นฉากที่แก๊งพวกพระเอกเนี่ยแอบเข้าไปเอาชิปในตึกอะไรเงี้ยแล้วแบบใส่ชิปเข้าไปในไพ่นะฮะคือแบบซ่อนไพ่ตัวโกงอะไรเงี้ยผมว่าฮาดีนะเทคนิคการถ่ายทำอะไรหรือว่าแบบ CG เนี่ยตอนที่โยนไพ่แบบซ่อนไปซ่อนมาเนี่ยอันนี้คือแบบเจ๋งอยู่แค่ฉากเดียวเท่านั้นเองไอ้ห่าแล้วพวกตัวโกงก็ไม่เห็นไพ่เลยหรือไงว่าแบบซ่อนไปซ่อนมาแค่นั้นนะคือแบบมีฉากว้าวแค่ฉากเดียวจริงๆครับในเรื่อง ภาคเนี้ยดาวเนียลเลียดคลิปนะครับหลายๆคนอาจจะเป็นคิดว่าพี่แกเนี่ยน่าจะเป็นศัตรูตัวฉกาจกับพวกพระเอกอะแต่พอเอามาจริงๆแล้วกากชิบหายเลยไม่มีอะไรเลยหรือว่าเป็นแค่แบบคนรวยอะไรอย่างเงี้ยมันเอามาแค่นั้นนะครับนึกว่าจะเป็นแบบนักมายากลที่มาสู้กับพวกพระเอกไอ้เหี้ยก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวหนังเรื่อง Now You See Me 2 นะฮะต้องบอกเลยก่อนเลยว่ามันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะต้องขออภัยด้วยนะครับว่ารีวิวไปด่าเขาเยอะสักหน่อยนะส่วนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube ของผมนะฮะแล้วเจอกันใหม่กับการรีวิวหนังเรื่องหน้าสวัสดีครับ โอ้ยผิดหวัง